หนึ่ง วันนี้เราจะทำ เมนู ยำ หัวปีนะคะ ก่อนอื่นก็ปรุงน้ำ น้ำยำซะก่อนนะคะ อันนี้คือน้ำปลาแล้วก็ใส่ น้ำตาล ตัวนี้จะอร่อยนะคะ น้ำตาลลงไปนะคะ พริกลงไปค่ะ ปรุงน้ำยำ จะได้สามรสนะคะ เปรี้ยวหวาน เค็มนะคะ เสร็จแล้ว ที่เราเตรียม หัวปีเอาไว้นะคะ หัวปีนี้ต้อง ซอยแล้วก็ แช่น้ำมะนาวนะคะ หนังหมูค่ะ หนังหมู หนังหมูค่ะ หั่นมือซอยมือเองนะคะ ไม่ใช่ซอยเครื่องนะคะ จะได้เคี้ยว กรุบกรับ ก็จะเป็น หมูบดแล้วก็หมูยอนะคะ อันนี้ วันนี้ย่าตู่เน้นหนังหมูนะคะ ชอบหนังหมูค่ะ เมื่อใส่แล้ว น้ำยำที่เรา ปรุงเอาไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ น้ำยำนี้ก็จะเป็น น้ำปลาพริก มะนาวนะคะ คนเขาคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อ เข้ากันเสร็จแล้ว เราจะลองชิมนะคะว่าเป็นยังไง รสชาติใช้ได้หรือยัง อืม สุดยอดเลยค่ะ สุดท้ายเราก็โรยด้วย หอมเจียวนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ รสชาติกลมกล่อมมาก อร่อยมากค่ะวันนี้ ตักใส่จานเสิร์ฟรับประทานกันได้ค่ะ ลองทำชิมดูนะคะ สวัสดีค่ะ